สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับเซียนซองค่ะ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเซียนซองก็มีแนวทางเลขลาวนะคะ รวม 3 สำนักมาฝากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ คลิปนี้นะคะจะประกอบไปด้วยเซียนสองห้องนะคะเซียนโคราชนะคะ แล้วก็เซียนโซดานั่นเองค่ะ จังไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆของทางช่องบุญนำโชคนะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยค่ะ มื้อนี้เนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 21 มิถุนายน 2566 นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ทุกๆจันทร์พุธศุกร์นะคะ ทางช่องบุญนำโชค ก็จะมีแนวทางเลขลาวมาฝากคุณพ่อคุณแม่เช่นเคยนะคะ คลิปนี้เนาะกระจังที่เซียนซองบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าจะเป็นคลิปร่วม 3 สำนักนะคะบ่ว่าจะเป็นเซียนโคราชนะคะเซียนสองห้องและก็เซียนโซดานะคะ มื้อนี้นะคะจะบ่มีแนวทางของอาหลงเนาะเนื่องจากว่าเซียนซองได้ติดต่ออาหลงไปแล้วนะคะสิแม่นยากค่ะ คุณพ่อคุณแม่อาหลงเพิ่นเฮ็ดงานเนาะเพิ่นบ่ได้ตอบกลับมานะคะก็บ่เป็นหยังนะคะก็แจ้งให้ FC ที่รอคอยหรือว่าเป็นแฟนคลับของอาหลงได้ทราบว่ามื้อนี้เซียนซองจะบ่มีแนวทางของอาหลงนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะก่อนหน้าคลิปนี้นะคะเซียนซองได้ลงบทสัมภาษณ์นะคะ ของผู้เฒ่านำโชคนะคะ หรือว่าพ่อเซียนสุระเมืองอุบลไปแล้วนะคะ ผู้ใดที่ยังบ่เห็นคลิปของพ่อนะคะเพิ่งเขามาเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ กับฝากเขาไปค้นหาเบิงน้ำแน่นะคะ แนวทางเลขลาวเลขฮานอยมื้อนี้ของพ่อเซียนซองได้ลงแนวทางไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะฮะวนกลับมานะคะถึงแนวทางเลขลาววันนี้ของ3เซียนนะคะ แนวทางเลขลาวประจำงวดวันที่ 21 มิถุนายน 2566 ค่ะ ยาวกันเลยเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ตอนนี้กะกว่าจะลงคลิปกันน่าจะประมาณบ่ายกว่าๆแล้วนะคะ <laughs> ช่วงนี้นะคะเป็นคนสวยนะคะ สวยแห้งสวยคักสวยแน่นะคะ สวยจนสีคำคุณพ่อคุณแม่เนาะแต่ว่ากันยังพอทันอยู่ห้ามาเบิ่งกันดีกว่านะคะเซียนสองขอเริ่มกันที่เซียนโซดาเลยก็แล้วกันนะคะสำหรับแนวทางเลขลาวของเซียนโซดามือนี้นะคะ โชว์ไปด้วยอธิบายไปด้วยเลยนะคะ นี่นะคะ นี่คือแนวทางเลขลาววันนี้ของเซียนโซดานะคะ วันนี้เซียนโซดาให้เด่นวิ่งรูดไปที่ 4 กับ 8 นะคะ รอง 9 ค่ะ ตัวเด่นวิ่งรูดนะคะ เด่นมากๆคือ 4 กับ 8 นะคะ ตัวรองคือ 9 นะคะ จับคู่ชุดเน้นนะคะ วันนี้มาทั้งหมด 10 หางค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็มี 47 48 49 82 83 84 90 92 93 แล้วก็ 94 นั่นเองค่ะ 10 หางนี่คือชุดเน้นนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ส่วนโตเซียนโซดาเนาะมักเป็นพิเศษไปที่ 48 49 นะคะ และกับ 84 94 นะคะ คือโตกลับมันละคุณพ่อคุณแม่ เบิงจังสี่คือจังวาหลายหางเนาะเซียนโซดาเพิ่นกลับมาให้พร้อมนะคะ จัง 84 นี่ก็มี 48 มาพร้อมนะคะ ก็เลยหลายหางแน่จักหน่อยนะคะ อ่ะมาเบิงชุดกันค่ะเมื่อนี้ ชุดกันเซียนโซดาให้มา 2 หางนะคะ กันไปที่ 75 แล้วก็ 76 นั่นเองค่ะ นี่คือเลขจับคู่เลข 2 ตัวนะคะ ส่วนข้างล่างนี้นะคะ คือเลข 3 ตัวค่ะ เลข 3 ตัววันนี้ 6 หางนะคะ แล้วก็ฝากเลข 4 ตัวนะคะ มาอีก 3 หางนะคะ มาดูในส่วนเลข 3 ตัวก่อนนะคะ ก็มี 489 084 289 418 589 แล้วก็ 986 ค่ะ ส่วนเลข 4 ตัวนะคะ วันนี้ 3 หางนะคะ ก็มี 9486 1984 แล้วก็ 2984 นั่นเองค่ะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ นี่คือแนวทางเลขลาววันนี้ของเซียนโซดานะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ เซียนโซดาเพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางนะคะ ให้เลือกเอานะคะ มักเลข2ตัวของเพิ่นก็ดีนะคะ มักเลข3ตัวของเพิ่นก็ดี หรือว่าเลข4ตัวนะคะก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ เซียนโซดาผ่านไปนะคะเซียนสองขอต่อกันที่พ่อเซียนสองห้องกันเลยนะคะ นี่ แนวทางเลขลาววันนี้ของเซียนสองห้องนะคะ วันนี้พ่อเซียนสองห้องนะคะ ให้ตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดมาแค่ตัวเดียวนะคะ ฟันตัวเดียวไปที่ 9 ค่ะ จับคู่มาให้ทั้งหมด 6 หางเท่านั้นนะคะ ก็มี 45 46 49 56 59 แล้วก็ 69 ค่ะ มือนี้มีเลข4ตัวมาฝาก FC นำ1หางนะคะ ก็คือ 4569 นะคะ แล้วก็เลข 3 ตัวนะคะ 2 หางค่ะ 459 แล้วก็ 946 นั่นเองค่ะ แค่นๆเลยนะคะสำหรับพ่อเซียน2ห้องนะคะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ นี่ ชัดเจนนะคะเอาแบบรวบลัดโลดประสั่นพ่อว่านะคะ ลองเบิงเนาะเว้าถึงพอเซียนสองห้องนี้กะ ตัววิ่งตัวรูดของพ่อพลาดยากนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่บ่มักตัวจับคู่ของพ่อกะสามารถเอาเก้านี่ไปจับใส่ตัวที่เจ้าของมักก็ได้นะคะ นี่เนาะ เซียนสองห้องผ่านไปนะคะปิดท้ายสำนักที่3ของคลิปนี้นะคะเซียนสองขอปิดท้ายกันที่เซียนโคราชนะคะ นี่คือแนวทางเลขลาววันนี้ของเซียนโคราชค่ะ วันนี้เซียนโคราชนะคะให้ตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดเน้นไปที่บนนะคะเด่นวิ่งรูดบนคือ3กับ5ค่ะคุณพ่อคุณแม่ ตัววิ่งตัวรูดนี่ไปบนอย่างเดียวนะคะแต่ตัวจับคู่นี่ไปทั้งบนทั้งล่างเด้อจ้ะ มาดูในส่วนจับคู่ชุดเน้นก่อนนะคะ เน้นไปที่73 74 75ค่ะ50 03แล้วก็04ค่ะ ชุดเด่นนี่ก็คือตัวที่เซียนซองว่องกลมไว้นะคะ6หางเหมือนเดิมตามสูตรเดิมของเซียนโคราชนะคะ วันนี้มีชุดรอง3หางค่ะ รองไปที่93 95แล้วก็94ค่ะ ชุดกันอีก3หางนะคะวันนี้กันไปที่33 55แล้วก็77ค่ะ นี่คือเลขจับคู่นะคะทั้งเบิดทั้งมวลของเซียนโคราชนะคะบ่ว่าจะเป็นชุดเน้นชุดร่องและก็ชุดกันนะคะ วันนี้เซียนโคราชให้เลข3ตัวมา3หางนะคะแล้วก็เลข4ตัว3หางเหมือนกันค่ะ เลข3ตัวก็มี395 597 530ค่ะ ส่วนเลข4ตัวนะคะก็มี7395แล้วก็7530แล้วก็7739นั่นเองค่ะ แคปหน้าจอนะคะ แนวทางเลขลาววันนี้นะคะครบแล้วในคลิปนี้รวม3สำนักนะคะเซียนโซดานะคะเซียนสองห้องนะคะแล้วก็เซียนโคราชนั่นเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะมือนี้นะคะแนวทางเลขลาวของช่องบุญนำโชคกะ ร่วม4สำนักเนาะคลิปนี้3สำนักนะคะแล้วก็คลิปของผู้เฒ่านำโชคอีกคลิปหนึ่งเป็น4สำนักนะคะก็ฝากคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ครบทุกๆสำนักเนาะเอามาประกอบกันเอามาวิเคราะห์ใส่กันนะคะตัวใดซ่องคือก็ค่อยหยิบค่อยจับนะคะตัวใดบ่คือหรือว่ามือนี้บ่มักตัวใดเลยก็ผ่านไปก่อนค่ะคุณพ่อคุณแม่ เลขลาวนะคะ ออกสัปดาห์ละ3มื้อว่าซั่น มื้อนี้วันพุธออกอีกเที่ยแล้ว วันศุกร์ก็ออกอีกนะคะ กะลองพิจารณาเบิ่งดีๆนะคะ เนาะ อ่ะ มื้อนี้นะคะ ท้ายคลิปแล้วนะคะ สำหรับเลขลาวนะคะ เซียนสองก็ต้องขออวยพร ให้คุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องบุญนำโชคทุกท่านทุกคนนะคะ เฮงๆ รวยๆ รับทรัพย์กันนะคะ วันนี้ถ้าใครได้หยิบจับเลขลาวนะคะ หรือว่าฮานอยก็ดีนะคะ ก็ให้เฮงให้หมานกันนะคะ ซื้อตัวใดก็ให้ออกตัวนั่นนะคะ คลิปนี้นะคะเซียนสองก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่คอยรับชมรับฟังคลิปนะคะ คอยกดไลค์กดแชร์นะคะ และก็กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะคะ คลิปหน้าจะเป็นแนวทางดีๆของใครก็ฝากคุณพ่อคุณแม่คอยติดตามไว้นำนะคะ คลิปนี้เซียนสองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ